โอ้ย
เอาละครับก่อนลุยงาน เติมพลังก่อนละ
เอาแบบหนูไม่ยุ่ง
มีทั้งลาบมีทั้งซอยจุ มีทั้งปลา นะครับ ครบเลยวันนี้ ครบห้าหมู่เลย
บ้านที่เป็นถึง
ก่อนลุยงานครับบรรยากาศยามเช้า นี่ เติมพลังเสร็จก็เตรียมตัวลุยกัน ทีมงานชอโชคดีชนกิจบวกนอพันนิพา นำทีมโดยพ่อยอดครับอาวุโสสุดในทีมแล้วครับ วันนี้ มีลูกชายมาหาด้วยพี่ต้น น้องอะไรนะชื่อน้องอะไรนะ น้องตาต้า ล่าสุดที่เจอนี่ไปจับปลาอยู่แถวๆบ้านขวาว นะครับอยู่กับฟ้าบันดาล ตอนนั้นนี่ปลากับตัวคนนี่เท่ากันเลย วันนั้นได้เยอะเด้เนาะพ่อเนาะ
ปลาเนี่ยแซ่บอยู่เนี่ย
ตาต้า วันนี้จะขับแมคโครหรือขับหกล้อ ขับหกล้อ
เดี๋ยวรถจับนางเลย
ขับหกล้อกับพ่อยอด
เอาลงเลยเดี๋ยวพ่อไป กินกับปูแล้ว
อ๋อแสดงว่าจะจวดกับปูใช่ไหม ดูดีๆนะจับดีๆนะปูพาจวดนะ <laughs> ฝั่งนี้ก็เหลือหนุ่มเต๋อคนเดียวครับคนอื่นหนีหมดแล้ว <laughs> ช่วงนี้กินข้าวอร่อยหนุ่มเต๋อ ทำงานก็มีสาวคุยนะครับ
บ่มีบ่มี
บ่มีติ
บ่มีหรอก
สาวบ้านนี่เป็นไหนเต๋อ
บ่มีบ่มี
บ่มี อีหลีติพ่อยอดเจ้าสังเกตเห็นเต๋อว่ากับผู้สาวบ่พ่อยอด
สาวไงเขาบอกหรอก
เตรียมตัวลุยครับ ให้วุ้นเส้นเอารถไปเก็บ วุ้นเดียววุ้น เอาไป ไปเลย
บัดล้างมือกันส้นขึ้นเหลี่ยมจนมาตาแตก บัดพื้นนี้คือจังขี่กาเต็มเมาบ่ล้างตานี่ ฮะ
น้องไผ่
ของเจ้าของอ่ะ กันส้นขี้ดินอันเต็มเลย
โอ้ยน้อยเดียว
โอ้กันส้นพะนะ ขอบล้อ
เออ
บ่น้อยดอก
เออเดี๋ยวก็ล้างล้างมาแล้ว
เออให้ล้างรักษาความสะอาดให้เป็นที่หนึ่ง
เฮ้ย นี่ครับ
ต้องดูแลให้มันดีตัว
ลุยงาน
วันนี้มาทีมสีชมพู
ลงบ่อครับนู่นครับพี่ต้นไปแล้วครับ
แล้วใครมาถอดออกเนี่ย
แบคโคนี่พร้อมแล้วครับ ขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับวันนี้ ขยายออกไปอีก เที่ยวแรกนะครับวันนี้ ยอดอัศวิน ขอเป็นเที่ยวแรกสักวัน ตามมาด้วยเสียอันสุดหล่อครับ ว่าที่เคย ตำบลหินเหล็กไฟ อัน อัน ยกได้ไหมปากนกแก้วมันเกาะแบบนั้นมันดิ ขาดเด้ เนี่ยเมื่อกี้มันเกาะตรงนี้ครับ อ่า นี่เข้าที่ เที่ยวที่สองถอยเข้าไปเทียบท่าครับ ไปก่อนละ
ใช่แบบพอหยอดไปเรียนมาดิ
จักเดี๋ยว เที่ยวแรกออกจากบ่อนะครับ พอยอดลงมาเสียยูงตามมา ยอดขุนทรัพย์หนุ่มเต๋อปิดท้ายรายการครับ ห้าคัน
ใส่กระป๋องออกไปแล้ววันนี้ เริ่มงานจะโมงวันนี้ เก้าโมงเก้านาที <laughs> เลิกงานยามดี
เลขสวย ที่เทก็ ยาวไปเรื่อยๆครับ ยาวไปยาวไป ที่เทยาวไป เทปิดกั้นคันบ่อที่แตกนะครับแต่ว่างานตอนนี้ก็เป็นงานเสริมเพราะว่าเราเทไปจดกันแล้ว เทตามแนวที่ปักไม้แล้วครับ หนุ่มทิวยังไม่มา เที่ยวแรกโอเค กลับเข้าบ่อนะครับ จะเจอกันใหม่ครับ ช่วงนี้ขอเวลาจวดก่อน ช่วงหน้าว่ากันใหม่สวัสดีครับ